การคุกคามทางเพศ ถึงเวลามองปัญหานี้อย่างจริงจังแล้วหรือยัง การคุกคามทางเพศไม่ใช่การถูกเนื้อต้องตัวเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการกระทำใดๆ ที่ผู้ถูกกระทำไม่ได้ยินยอมต่อการกระทำนั้น หรือทำให้รู้สึกเดือดร้อนรำคาญ ทั้งกระทำด้วยวาจา เช่น วิจารณ์รูปร่าง การพูดจาหยาบคายที่ส่อไปในทางเพศ การกระทำทางกาย เช่น การจับมือ โอบไหล่ โอบเอว ลูบคลำ หรือจับอวัยวะที่ไม่ควร รวมถึงการสื่อสารด้วยข้อความ รูปภาพ หรือเสียงที่ส่อไปในทางเพศ ผลวิจัยบอกว่า หนึ่งในสามของผู้หญิงในสหรัฐอเมริกา ถูกคุกคามทางเพศในที่ทำงาน โดยร้อยละ ห้าสิบสองจุดสาม ระบุว่า ถูกกระทำโดยเพื่อนร่วมงาน อีกร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ด ถูกกระทำจากผู้บังคับบัญชา และถึงแม้ว่าจะมีกฎหมาย พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน เพื่อเอาผิดกับผู้กระทำ แต่ปัญหาคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถูกคุกคามทางเพศ ไม่กล้าออกมาพูดซะเอง เพราะ หนึ่ง กลัวเพื่อนร่วมงานซุบซิบนินทา ทำให้เสียบรรยากาศในการทำงาน สอง ส่วนใหญ่มักจะโดนกระทำทางร่างกาย ในที่ลับตา ทำให้ไม่มีหลักฐานเพียงพอ สาม ถ้าผู้กระทำเป็นเจ้านายหรือหัวหน้า ก็มีแนวโน้มว่าผู้เสียหายจะถูกข่มขู่ เช่น จะไม่เลื่อนตำแหน่งให้ หรือจะยกเลิกสัญญาจ้างหากนำไปฟ้อง สี่ หากองค์กรทราบเรื่อง ก็อาจจะไม่ดำเนินคดี เพราะกลัวองค์กรเสื่อมเสียชื่อเสียง ห้า คดีคุกคามทางเพศมีโทษเบามาก อาจไม่คุ้มค่ากับการเสียเวลาดำเนินการเองทั้งหมด การคุกคามทางเพศในต่างประเทศ ถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ตัวอย่างกรณีอื้อฉาวที่คนรู้จักกันดีคือ บิล คลินตัน กับนักศึกษาฝึกงาน โมนิก้า ลูวินสกี้ ที่ส่งผลให้อดีตประธานาธิบดี ต้องลาออกจากตำแหน่ง มาถึงเรื่องของกรณีเทเลอร์ สวิฟต์ ที่โดนลวนลามโดยอดีตดีเจ ที่ออกมาฟ้องร้องและดำเนินคดีกลับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ผู้หญิงที่ถูกกระทำ ลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง และถึงแม้ว่าในขณะนี้ ประเทศไทยจะมีมาตรการ สิบสอง ประการ ที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน แต่มันเพียงพอแล้วหรือยัง กับการแก้ไขปัญหาทางเพศที่เกิดขึ้นในสังคม มาร่วมกันปลูกจิตสำนึกร่วมกัน โดยเริ่มต้นจากตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องหยุดการคุกคามทางเพศด้วยการไม่ยอมรับ ไม่นิ่งเฉย และไม่กระทำสิ่งใดๆ อันเป็นการคุกคามทางเพศทุกรูปแบบ